สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมาเล่านิทานเซนเรื่องหนึ่งนะครับ มีชื่อเรื่องว่าบวชทำไม เรื่องนี้นะครับมีอยู่ว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับเขามีความสงสัยนะครับในหลักธรรมนะครับ ก็เลยเดินไปถามอาจารย์เซนรูปหนึ่งว่า อาจารย์ครับ ความจริงอะหลักธรรมที่เราศึกษากันอยู่เนี่ย ศึกษาอยู่ที่บ้านก็ได้นี่ครับ ไม่เห็นจำเป็นเราต้องเรามาบวชเลยอะ เมื่ออาจารย์ได้ยินอย่างนั้นนะครับ อาจารย์ก็ตอบนะครับเป็นสโลกธรรมนะครับ ก็ภาษาบ้านๆเราเรียกว่ากลอนนะครับ ตอบกลับไปว่า นกยูงแม้จะงดงาม แต่ก็ บินสู้หงส์มิได้ โอเคครับ นิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดังนั้นนะครับเห็นไหมครับว่าความจริงนะครับ การศึกษาธรรมนะครับ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ จากคนธรรมดานะครับ เป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ศึกษาหลักธรรมนะครับ ก็จะเป็นนกธรรมดา แต่เมื่อศึกษาหลักธรรมนะครับก็จะกลายเป็นนกที่สวยงามนะครับ ถ้าเกิดปุถุชนศึกษาเนี่ยก็จะกลายเป็นนกยูงนะครับ แต่ว่านกยูงนะครับ ก็บินสู้หงส์ไม่ได้เพราะอะไรครับ การที่เราเป็นปุถุชนนะครับ และศึกษาหลักธรรมนะครับ มันมีข้อจำกัดนะครับทำให้เราไม่สามารถไปถึงหลักธรรมขั้นสูงได้นะครับ รวมถึงเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามานะครับ ที่ไม่เกื้อหนุนต่อการปฏิบัติธรรมครับ เอาอย่างง่ายๆอ่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราทำสมาธินะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช่นักบวชเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วว่าเฮ้ยวันหนึ่งคุณจะทำได้เท่าไหร่อ่ะคุณจะ ทำสมาธิสู้นักบวชไม่ได้หรอกครับ ที่เป็นพระภิกษุเขาสามารถทำได้ทุกวันนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของการสงสัยในหลักธรรมนะครับ แล้วก็การมีครูบาอาจารย์แนะนำนะครับ ว่าเฮ้ยอาจารย์นะครับ เราควรศึกษาสมาธิไปด้านนี้นะครับ เวลาที่เราศึกษาหรือนั่งสมาธิปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดมีพวกพระอาจารย์ครับที่เป็นสายโดยตรงเนี่ยเขาก็จะสามารถแนะนำเราแล้วก็ พาเราไปสู่ได้ที่ได้ไกลกว่า ดังนั้นนะครับ การที่พระอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดฆราวาสเนี่ยศึกษาธรรมเนี่ยโดยการอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณเป็นนกก็จริงแต่อย่างแรกก็คือคุณเป็นนกยูงหมายความว่าคุณก็จะมีความสวยงามนั่นคืออะไรครับ มันก็จะมีเรื่องของวัตถุเข้ามานะครับ แล้วคุณต้องมีการแสวงหาวัตถุเข้ามานะครับ รวมถึงเนี่ยคุณยังไปสูงไม่ได้เพราะคุณก็จะมีห่วงต่างๆนะครับ คอยมาพัฒนาการนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณนะครับเลือกที่จะ ไปนะครับบวชนะครับ คุณก็มีสภาพแวดล้อมนะครับ ที่เอื้อนะครับต่อการบินของคุณรวมถึงเนี่ยสามารถมีครูบาอาจารย์นะครับ ในการช่วยในการพานำไปสู่หลักธรรมได้ แล้วก็มีเวลานะครับในการที่สามารถศึกษาปฏิบัติธรรมได้มากกว่าฆราวาสครับ โอเคครับ อันนี้นะครับก็เป็นสาระดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ และถ้าเกิดใครชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ และถ้าเกิดคราวหน้านะครับมีเรื่องดีๆเดี๋ยวพี่ไอ้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ